ครับผมก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็สำหรับนี้ครับเว็บไซต์น้องมาเกี่ยวออนไลน์นะครับ ก็จะมารีวิวสินค้าสวยๆให้คุณลูกค้าได้ซื้อเลือกหากันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวเป็นรถไถนานะครับ กระบะเป็นมีกระบะลากพ่วงนะครับ ตัวนี้ 2 มอเตอร์แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ตัวพ่วงนะครับ สามารถถอดแกนนะครับ แล้วก็ยืดออกได้นะสำหรับเด็กโตนะครับ ที่ขายาวแล้วนะครับ หรือตัวสูงแล้วนะครับ ก็ถอยออกมานะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ 3 รูนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ออกแบบมาเหมือนของจริงมากนะครับ เนี่ยมีเครื่องนะครับ มีสายพานนะครับ ผม มีตัวหมุนด้านหน้านะครับ เป็นตัวหลอกนะครับ นี่นะ แล้วก็มีไฟรอบตรงนี้นะครับ สวิตช์เดินหน้าถอยหลังนะครับ ผม ปุ่มสตาร์ทนะครับ USB นะครับ ผม แล้วก็ปุ่มสวิตช์เดินหน้านะครับ นี่นะ แรงนะครับ ตัวนี้โดดดองๆเลยฮะ นี่เลยนะครับผม แล้วก็มีที่ชาร์จให้นะครับ ผม กระบะพ่วงนะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะพอสมควรนะครับ ผม ประมาณ 60 โลนะครับ นี่นะ ล้อใหญ่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเล่น USB นะครับ มีสถานะแบตบอกนะครับ ผม USB ได้นะครับ AUX แล้วก็ Mem Card นะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ปรับโหมดทั่วไปอยู่นะครับ ผม แล้วก็ตัวชาร์จก็อยู่ตรงด้านขวานะครับ ตรงนี้เลย ตรงหน้าเครื่องนี่เลยนะนี่รู้นี่นะ แล้วก็ชาร์จกับไฟบ้านนะครับ มีที่ชาร์จแถมให้นะครับ นี่นะ สวยมากนะครับคันนี้สีแดงนะครับ แดงล้วนเลยนะครับ ก็คุณลูกค้าท่านใดสนใจครับ ผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับที่เบอร์ 085 นะครับ 0424930 นะครับ ย้ำนะครับ 0850424930 ทางเราก็มีบริการจัดส่งกันด้วยนะครับผม และยังมีบริการหลังการขายนะครับ รับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่รถแบตนะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับผม สนใจก็ติดต่อสั่งซื้อหรือสอบถามกันได้เลยนะครับ หรือคุณลูกค้าท่านใดต้องการสินค้าอื่นก็เข้าไปชมที่ www.toymarketonline.com ได้นะครับผม นะฮะก็มีสินค้าให้คุณลูกค้าเลือกกันมากมายเลยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะ ถ้าทางเราสินค้าใหม่ๆก็จะมารีวิวให้คุณลูกค้า ได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ ผมก็อย่าลืมกดติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็ต้องลาคุณลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ